ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะลาบปลาดุกค่ะ เนี่ยลาบปลาดุกครั้งแรกในชีวิตเลย ยังไม่เคยทำ ปลาดุกเคลียร์เอาต้มแล้วก็เอามาแกะเนื้อแล้วก็สับ ก็มีปลาดุก แล้วก็ปรุงรสด้วย ข้าวคั่ว หอมแขก พริกแห้งทอดแล้วก็พริกป่น ผงชูรส ใส่ลงไปเลย มะนาว ลูกหนึ่งไม่รู้จะเปรี้ยวไปเปล่า น้ำปลา ต่อจากนั้นก็คนเลย ต้นหอมผักชีค่ะ ต่อจากนั้นก็คนเลยนะคะ คนให้เครื่องเข้ากันเลย ทำครั้งแรกเลยไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า หน้าตาน่ากินเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆปลาดุกตัวหนึ่ง ชิมสิแซ่บบ่ อร่อยหอมข้าวคั่วพอดีเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ กินกับผักสดๆ เสร็จแล้วนะคะลาบปลาดุกครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ <laughs> เลยค่ะ อร่อยเหมือนกัน มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ